วันนี้เราจะมาแก้ต้นเนี่ยครับ สภาพต้นที่มันแย่ๆ เป็นลักษณะโคกสูง แล้วเวลารดน้ำไปน้ำมันลงไม่ถึง ตัว ถุงทุเรียนนะครับ ตัวก้นตัวเบ้า แล้วก็เบ้าเนี่ยไม่ได้เอาออก เพราะว่าปลูกในเข่งมานาน 2 ปีแล้วต้นนี้ 2 ปีกว่า แต่เพิ่งเอามาลงได้เดือนกว่านะครับ สภาพก็เลยกลายเป็นแบบนี้ ปลายใบไหม้หมดเลย ก็คือขาดน้ำเพราะว่า ไอ้ถุง ตัวนั้นมัน ตัวเบ้านะครับ มันห่อไว้มันไม่สามารถที่จะปล่อย ให้รากดูดน้ำได้ครับ แล้วก็มาทำโคกแบบนี้ด้วย โคกเล็กสูง มันก็เลยไม่รับน้ำด้วยนะครับ ก็เลยจะทำการแก้ไขใหม่ อันนี้สภาพต้นนะครับ ก่อนที่จะทำการแก้ไขนะครับ มีลักษณะก้านดำๆ แสดงว่าน้ำที่ฉีดพ่นไม่สะอาดนะครับ อันนี้ก่อนจะทำการแก้ไขลงดินนะครับ เพราะว่าลงดินมาแล้ว ช้ำหมดก็เลยจะมาแก้ไขปรุงดินใหม่ก่อน กำลังแก้ไข
โอ้ยนี่กูมักมันกัน
อันนี้คือตัวที่อยู่ในเข่งนะครับ อยู่ในถุงนั่นแหละ แล้วเขามาใส่เข่งอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันจะขดต้นนี้ก็น่าจะประมาณปีหนึ่ง ต้นนี้ไม่ใหญ่ปีหนึ่ง แล้วที่สำคัญก็คือข้างล่างมันจะขดเยอะ นี่ครับ เราจะต้องมาค่อยแงะออก เพราะว่าด้านข้างเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นแผงที่ทำให้ รากเราไม่เดิน ต้องค่อยๆแงะมันออก แบบนี้แล้วก็ค่อยเอาลงปลูกนะครับ ส่วนรากอ่อนตัวนี้ที่ใครเห็น ตัดได้เลยครับ ไม่ต้องรอไม่ต้องเสียดาย ตัดออกไปเลย เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวมันจะ เละช้ำหมด เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ครับ คนที่ตัดรากขดนะ ใครที่ตัดรากขดเสร็จแล้วกลัวว่ามันไม่งอกนะครับ ดูตัวอย่างได้เลยนะครับ พอตัดเสร็จมันจะงอกออกมาอย่างนี้หมดเลย เนี่ย ตรงนี้ตรงที่เขาตัดอันเก่า งอกออกมา ยิ่งตัดยิ่งแตกครับ ไม่ต้องกลัว โชว์ออฟเลย ตายตายย้อนคนตัด <laughs> บ่มีคำว่าตายครับ มีตลอดครับ
มันซอยชีวิตมันนะ
เนี่ยเวลาปลูกเราก็ต้องแผ่รากพวกนี้ออกมาด้านข้างนะครับ เนี่ยแผ่รากให้มันออกด้านข้าง จะได้จัดสรรรากเขาให้ใหม่เลย นะครับ แล้วเราก็กลบ แต่ถ้าเป็นอีสานต้องกลบมิดประมาณ5 เซนถึง10 เซนได้ แต่ดินจะต้องร่วนซุยตลอด แบบนี้นะครับ ใครที่เอาไปปลูกก็จัดการได้เลย อันนี้คือโคกที่แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปลูกไปแล้ว วันนี้ วันที่ 9 นะครับ สิงหา สภาพต้นนะ เดี๋ยวเราดูอีก3 เดือนว่าจะเป็นยังไง